ไม่หวั่นแม้วันมามาก งานเข้าเยอะขนาดไหนก็เอาอยู่ ด้วยเครื่องพิมพ์แพดรุ่น NJM6 สามารถสกรีนสีได้หลากหลายตั้งแต่ 1-6 สี และมาพร้อมคุณสมบัติที่รองรับระบบเก็บกลิ่น ไร้กลิ่นรบกวนในขณะสกรีนได้อย่างดี จุดเด่นเลยคือระบบสายพานที่สามารถรองรับชิ้นงานได้ในปริมาณมาก สามารถสกรีนได้สูงถึง 1,000 ชิ้นต่อชั่วโมงเลยทีเดียว หากสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ @NIJINPROPAD หรือโทร 086 842 6859 ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่ออัปเดตข้อมูลเครื่องสกรีนใหม่ๆนะคะ